ถั่วฝักยาว ลงไปค่ะ แล้วก็ใบแมงลัก นะคะ มันจะได้หอมๆนะ เมื่อก่อนไม่กินเลยอะเมื่อจ้า หิวว่าขอกินเลยแล้วกันเนาะ อื้อหือนี่ ใจเย็นจ้าให้ดูตีนใกล้ๆมีความเปื่อย อืม อืม
มาดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ อย่างแรกต้มตีนไก่ไปเลยเปื่อยๆเป็นชั่วโมงหรือ สามสิบ นาทีก็ได้แล้วแต่ความเปื่อยใส่เครื่องปรุงไปต้มนะคะพริกข่าตะไคร้หอมนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ปลาทูนะคะ ต้มไปนะจ๊ะได้เอามาโขลกนะจ๊ะแบบนี้จ้ะโขลกทุกอย่างรวมมาปัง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 รวมกันแบบนี้นะจ๊ะเลือกกั้งให้ดีนะระวังติดคอเราก็ได้เครื่องมาประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็เตรียมเอาไปใส่น้ำให้มันเดือดอย่างนี้นะคะ เราชอบกากก็ใส่ไปด้วยเลยจ้าบางคนไม่ชอบก็เอาทิ้งไป แล้วก็เดือดได้อย่างนี้หอมมาก แล้วก็ใส่ตีนไก่ลงไปต้มอีกรอบหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าไปหนึ่งกรูบแบบนี้นะจ๊ะหลังจากนั้นก็ใส่ผงนัวไปเลยค่ะ แล้วแต่ตามชอบนะจ๊ะหลังจากนั้นเออใส่เป็นน้ำน้ำปลานะคะ เพิ่มความกลมกล่อมเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ ต้มให้มันเปื่อยๆเปื่อยๆเปื่อยๆนะคะ เพื่อความอรรถรสในการดูดตีนของเรานะจ๊ะมาใส่เป็นต้นหอมนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เพิ่มความหอมให้ของเอ่อน้ำกะทิของน้ำยาของเรานะจ๊ะแบบนี้ก็ปิดเตาเตรียมไปกินกันได้เลยกันจ้า เปื่อยแล้วเปื่อยอีกให้มันเปื่อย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 แบบนี้นะคะเตรียมไปกินกันเลยมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆก่อน อ้าวกลืนน้ำลาย มีความเปื่อยมากอ่ะไปกินกันเถอะหิวแล้วไป
พบกันอีกแล้วนะจ๊ะกับช่องกินแหลกแดกกับปอยนะจ๊ะวันนี้เราจะมากินนี่เลยนะคะน้ำยา ตีนไก่ดูติตีนเต็มจานเลยนะจ๊ะวันนี้คือแบบ หอมมากหิวมากนะคะคือวันอยากกินมากไปดูคลิปมาแล้วก็เลยแบบทำตาม นะคะคือน้ำลายหิวอันนี้คือเป็นแบบเครื่องเยอะๆเลยคือปอยไม่ได้แยกกากออกนะเป็นคนแบบว่าจะกินแบบว่าพวกแบบช่วงคาคิงช่วงนี้ก็ต้องกินเนาะช่วงโควิดก็อะไรที่เป็นสมุนไพรกินได้เราก็กินหัวมันจะขาดขาดนิดนึงนะวันนี้ต้องย่อๆหน่อยเพราะว่าเราอยากโชว์ของชามยักษ์วันนี้คือชามยักษ์ชามใหญ่นะคะว่ากินหมดไหมนะคะมาดูกันเรามาเริ่มกินกันเลยคือหิวมากตอนนี้ มีคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้โอ๊ยทำไมมัดผมบ่อยดูจากผม คือไม่ได้สระค่ะเพราะว่าพอทำงานที่บ้านเราก็แบบไม่ค่อยสระผมอาทิตย์หนึ่งสระทีอะไรเงี้ย แล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้สระนะคะมากินกันเลยนะจ๊ะเพื่อไม่เสียเวลาแล้วก็หิวมาก ใส่พริกเพิ่มค่ะเพราะว่าชอบเผ็ด โรยพริกไปอีกนิดนึง น้ำยาก็เผ็ดอยู่แล้วนะเอาจริง ตีนคือตีนคือแบบ ตุ๋นไปเปื่อยไม่ยาวๆกันไปเลยอะขนมจีนนี่น่าจะประมาณสัก สองหัวเขาเรียกว่าหัวไหมเออนั่นแหละ หิวมาก ใส่ถั่วค่ะ ถั่วฝักยาว ลงไปค่ะ แล้วก็ใบแมงลักนะคะ มันจะได้หอมๆนะ เมื่อก่อนไม่กินเลยอะเมื่อก่อนกินผักอะไรไม่เป็นเลย ไม่กินเลยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้คือกินเป็น เพราะว่าแม่แบบส่งไปดัดนิสัย ต้องกินผัก นะคะ ตอนเด็กคือไม่เอาเลยผัก ผักก็คือแค่แตงกวาแค่นั้น นั่นคือผักแล้ว อย่างอื่นไม่กิน พอโตมาเราเริ่มโตเราอยู่กับเพื่อน เพื่อนกินเราก็เลยแบบ กินตาม เฮ้ยมันได้นะ ก็เดี๋ยวนี้ก็เคยเลยกลายเป็นคนแบบกินผักเก่งไปเลยจ้ะ นี่ โอ้โห คำยักษ์ๆใหญ่ๆไปเลยจ้ะ หิวว่าขอกินเลยแล้วกันเนาะ อือหือ อืม อร่อย ดีมาก อืม นี่เลย อันนี้เป็นเครื่องแบบเนื้อปลา กระชายข่า ตะไคร้ อือหือ อืม ไก่เปื่อยจัด ไปตุ๋นเป็นชั่วโมงเลยนะ อืมก็เผ็ดจี๊ดมากเลยอะ เผ็ด อือหือทำไมเผ็ดอย่างนี้ น้ำตา น้ำตามาเลยจ้ะเผ็ด คือปากแสบด้วยไงวันนี้ ใส่รีเทนเนอร์แล้วรีเทนเนอร์บาดปาก นี่ ตีนจ้าให้ดูตีนใกล้ๆมีความเปื่อย อืม อืม เออ เปื่อยมาก เปื่อยจนหลุดกันมาแบบเป็นข้อๆเลยค่ะ <coughs> อันนี้เรียกว่าอบตีน อืม อร่อย มากค่ะ อืม มันม้วนเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ซื้อกิน ไม่สะใจนะคะ <coughs> ต้องทำกินเอง อยากได้รสชาติไหนก็ทำไปเลย ทำเมื่อคืนแล้วกินกลางวัน แล้วถ้าแบบว่า กินข้ามวันนะ หรือว่าตุ๋นนะหืมมันจะนัวนะน้ำอ่ะ นี่ อื้อหือ อร่อยสุด นี่ดูตีนดิมีความแบบเปื่อยสุดอ่ะ อื้อหือ ดีงามอ่ะ อันนี้คือดูตีน อื้อหือ อื้อหือ เข้าปากไม่ได้ อื้อหือ อืมอืม อืมอื้อหือ อืม เหนียว เหมือนช้อนกล้อง เปื่อยมาก <coughs> นี่ค่ะ ม้วนไปเลยจ้า มันจะมีแบบ อะไรนะตะไคร้เพราะว่าเราแบบไม่ได้คั้นกรองไง จัดไปสมุนไพรกินเข้าไปค่ะ อื้อหือ อร่อย ข้าวกินอร่อยมาก อืม อืม ความหอม ต้นหอม ถ้าใครชอบแบบว่าเขาเรียกใบนะ ผักชีลาวเหรอ ที่มันเป็นฝอยๆอ่ะ อันนั้นคือแบบ ถ้าใส่ก็จะหอมแต่ปอยไม่กินไงปอยว่าปอยเหม็น ไม่กินก็เลยไม่ใส่ ก็เลยใส่เป็นใบผักชีแทนนะคะ บางคนเขาก็ใส่เลือดใส่ตับนะ ใส่เครื่องในอ่ะก็ดีนะ แต่วันนี้ไม่ได้ใส่ อืม อืมเครื่องแน่นๆเนื้อปลาแน่นๆ ใช้เป็นเนื้อปลาทู เผ็ดมาก คือพริกแม่แบบส่งมาให้จากที่บ้านนะ เหมียวอะไรลูกมันกินไม่ได้ ร่วมแจมตลอดค่ะ แต่นี่ลูกสาว นี่ตีนค่ะ ไม่อยากจับเพราะว่า ใส่คอนแทคไง เพราะว่าตอนตำพริกอะ เมื่อเช้ากว่าจะปั้มใส่คอนแทคได้คือแบบแสบตา แสบตาสุด ตีนไปเลยค่ะ ตีนไปเปื่อย ดูดตีนจ้ะ อืม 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 อร่อยมาก คือมันเยอะมากจะไปกินหลัง กล้องต่อนะคะ คือเผ็ด แล้วก็แสบท้อง ต้องพักก่อนแป๊บหนึ่ง นะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ คือช่วงนี้คือแบบว่า คลิปอาจจะแบบว่ามีความแบบว่าปล่อย ปล่อยช้าลง ปล่อยช้าเขาเรียกปล่อยช้าขึ้นเนาะ เออ ขึ้นลงนี่แหละสักอย่าง <laughs> นะคะ เพราะว่า ช่วงนี้เนาะ สถานการณ์โควิดนะ การจะไปซื้อวัตถุดิบนะ เราก็ต้องแบบ ไปรอบอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบว่า อาจจะแบบว่าวัตถุดิบมันอาจจะแบบล่าช้าบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ออกไปตลาดไงช่วงนี้ เพราะว่า เซฟตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ คลิปก็จะออกแบบช้าๆนิดนึง แต่ว่าถ้าโควิดหายไปกลับมาทำคลิปได้ปกติได้ รับรองสนุกแน่นอนนะจ๊ะ เราจะออกไปตระเวนกินของอร่อย นะคะ ลัดเลาะ ท่องเที่ยวไปเรื่อยนะคะ จิตแจ่มใสเบิกบานนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย